กะเพราทะเลไข่ดาวของคุณลูกค้าได้แล้วค่ะ
น่าทานเหมือนเดิมนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทานให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปดูในครัวก่อน ถ้ามีอะไรก็เรียกฉันได้นะคะ
ได้จ้ะ
พี่คนสวยครับ รับลูกอมไหมครับสามห่อยี่สิบครับพี่ นี่ครับ กินข้าวกินลูกอมนะพี่ พี่ครับ ลูกอมไหมครับ
ไม่เอา เห็นไหมว่าคนกำลังกินข้าวอยู่อะจะไปไหนก็ไปปะเหม็น
สามสามห่อยี่สิบเอง
ยังจะยืนมองอยู่อีก ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องไง
พี่พี่ ช่วยผมซื้อหน่อยนะวันนี้ผมยังขายไม่ได้เลยอ่ะผมผมไม่มีเงินกินข้าวพี่ผมหิวข้าวอ่ะสามห่อเองพี่
ก็บอกว่าไม่ซื้อไงวะ จะไปไหนก็ไปไป
เออเดี๋ยวก่อนนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะคุณลูกค้า เสียงดังไปถึงหลังร้านเลยค่ะ
ก็ไอโสโครกคนนี้สิมายืนขายลูกอมอยู่ได้ ก็บอกว่าไม่เอา ร้านเธอนี่มันก็ดีนะ แต่ทำไมถึงปล่อยให้คนสกปรกแบบนี้มายืนขายลูกอมอยู่ได้
เออต้องขอโทษคุณลูกค้าจริงๆนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้ค่ะ นี่ ไอ้สกปรก แกกล้าดียังไงมาเสนอหน้ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ออกไปจากร้านฉันได้แล้ว ไป ขอโทษด้วยนะคะ นี่ นี่เลยแก
พี่
ออกไปจากร้านฉันได้แล้ว แล้วก็อย่าเสนอหน้าเข้ามาที่นี่อีกนะ ลูกค้าฉันก็ไม่เข้าร้านก็เพราะแกนั่นแหละ ไอ้สกปรก
มีอะไรกันอ่ะ มิ้น
ก็ไอ้นี่นะสิ มันมาขายของในร้านเรา ไปกวนใจจนลูกค้าเขาหงุดหงิดอ่ะพี่แชมป์
พี่ครับ ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะพี่ ผมก็แค่เข้ามาขายลูกอมหาเงินกินข้าวเฉยๆอะครับ
แล้ว วันนี้ขายได้กี่บาทแล้วล่ะ
สิบบาทครับ
นี่ มันจะขายได้เท่าไหร่เนี่ย พี่จะไปสนใจมันทำไม มันเป็นญาติฝ่ายไหนของพี่เหรอ
เอางี้แล้วกันน้อง ลูกอมเนี่ย เดี๋ยวพี่เหมาหมดเลย แต่พี่ไม่เอาลูกอมหรอกนะ น้องเอาไปขายเลย ว่าแต่เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน เอาไหม
จริงเหรอพี่
อืม
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับผมยังไม่ได้กินอะไรเลยครับพี่
นี่พี่จะไปช่วยมันทำไมเนี่ย ร้านเราก็ใช่ว่าจะขายดีนะพี่ วันวันหนึ่งเนี่ยกำไรก็ได้ไม่กี่บาทเอง เรายังเอาตัวเองไม่รอดเลย จะไปช่วยเหลือมันทำไม
นี่มิ้น มันจะอะไรนักหนา แค่ลูกอมไม่กี่บาทกับข้าวจานเดียวเนี่ย มันไม่ทำให้ชีวิตเรารวยขึ้นหรอกนะมิ้น ดูน้องเขาสิเขาเป็นแบบเนี้ยเธอไม่สงสารเขาบ้างเหรอฮะ นี่มันดีแค่ไหนแล้วที่น้องเขาจักทำมาหากินไม่ไปขโมยของคนอื่นน่ะ น้อง
ครับ
พี่ว่าอย่าไปสนใจเลยไปพี่ทำข้าวกิน
ขอบคุณมากครับพี่
แหมไอ้ผัวใจดี หืม
เอาน้ำ
อืมผมครับพี่
โอ้ยไม่ต้องรีบกินถ้าไม่อิ่มบอกพี่เดี๋ยวพี่ไปทำให้อีก
ผมครับพี่
ไม่เป็นไร
เอาจริงพี่ แค่นี้ผมก็อิ่มแล้วพี่ จริงๆนะ เนี่ย เป็นมื้อพิเศษสำหรับผมในรอบหลายปีเลยพี่ ปกติเนี่ยผมกินข้าวกับน้ำปลาพี่วันไหนขายได้ดีหน่อยก็ได้กินกับปลากระป๋องแล้วพี่
น้องแล้วน้องไม่ท้อบ้างเหรอ
ครับ โอ้ ไม่ท้ออ่ะพี่ผมว่านะ ถ้าผมเรียนจบเมื่อไหร่เนี่ย ชีวิตผมก็คงดีขึ้นกว่านี้พี่
เออ พี่ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้พี่ถามมาเลย
พ่อแม่น้องไม่มีเหรอ
มีดิพี่ คือ ผมก็มีพ่อแม่เหมือนคนอื่นนะ แต่ตอนเด็กๆพ่อแม่ผมเขาแยกกันนะพี่แล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่ ผมก็ อยู่คนเดียวพี่ไม่มีใครเอาอะ ไม่เป็นไรอะพี่ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ
สู้ๆนะน้อง พี่เป็นกำลังใจให้เสมอ
ขอบคุณครับ
กินเยอะ
นี่ ยังกินไม่อิ่มอีกหรือไงฮะ รีบออกไปจากร้านฉันได้แล้วเดี๋ยวลูกค้าคนอื่นเขามาเห็นเนี่ยเขาจะไม่กล้าเข้าร้านเอา
ครับครับ อิ่มแล้วพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่สองคนมากๆเลย คือ ถ้าในอนาคตเนี่ย ถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมจะตอบแทนบุญคุณนะพี่รอบนี้ผมจะไม่ลืมเลย
เพอเจอแค่จะซื้อข้าวให้ตัวเองกินเนี่ยยังไม่มีปัญญาเลย มีหน้าจะมาตอบแทนบุญคุณกันอีกเหรอ รีบออกไปจากร้านฉันได้แล้วอ่ะ ฉันก็จะบอกไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าแกหิวข้าวเมื่อไหร่เนี่ยแกไม่ต้องเสนอหน้าเข้ามาที่ร้านฉันอีกนะ ถ้าหิวข้าวเนี่ยก็ไปขอข้าววัดกินนู่นไป
ครับพี่ พี่พี่ ผมให้นะครับ
ขอบใจมาก
นะผมขอนะพี่
โชคดีนะน้อง
ครับพี่
นี่ วันหลังอ่ะหัดมีน้ำใจคนอื่นบ้างนะ อะไร
เอ้า
ยบ
เออก็ฉันมันเป็นคนไม่มีน้ำใจนี่แล้วยังไงคนดีมีน้ำใจแบบเธอน่ะมันรวยหรือเปล่าล่ะ เพราะคนมีน้ำใจ
เอ้า มิ้น ไม่สบายอยู่ไม่นอนพักแล้วเดี๋ยวก็เป็นลมอีกหรอก
ฉันดีขึ้นแล้วเหรอพี่ นอนเยอะเดี๋ยวร่างกายมันก็เพลีย ฉันก็อยากออกมาทำอะไรบ้างเผื่อร่างกายฉันมันจะรู้สึกดีขึ้น
ไหวนะมิ้น เอ้ยมิ้น
พี่แชมป์ พี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าอะ ทำไมพี่ดูเศร้าๆจัง
เปล่านะมิ้น มิ้น มิ้นเจ็บตรงไหนไหมอะปวดตรงไหนไหมเดี๋ยวพี่เรียกหมอให้นะมิ้น
ฉันไม่เป็นไรอะพี่ แต่ หมอบอกว่าฉันเป็นอะไรเหรอ ฮะ
เปล่ามิ้น เดี๋ยวมิ้นก็หายนะ
ฉันเป็นอะไรพี่ พี่บอกฉันสิ ฉันเป็นอะไร
คือว่ามิ้นน่ะ ป่วยหนักเลย หมอบอกว่า ต้องรีบผ่าตัด ถ้าไม่รีบผ่าตัดเนี่ย มันอาจจะสายเกินไปอะมิ้น
นี่ ฉันกำลังจะตายใช่ไหมพี่ ฉันยังไม่อยากตาย ฉันอยากอยู่กับพี่
มิ้น มิ้นไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเรารีบผ่าตัดเนี่ย เราจะมีโอกาสหายนะมิ้น
แล้วเราจะเอาเงินจากไหนมาล่ะพี่
มิ้น เรื่องนั้นน่ะ มิ้นไม่ต้องเป็นห่วงนะ หมอเนี่ยเขาจะรับเป็นเจ้าของไข้ให้ ขอแค่มิ้นเนี่ย เข้มแข็ง แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะมิ้น
แล้วทำไมหมอคนนั้นเขาถึงช่วยเราล่ะพี่
คือแบบนี้มิ้น หมอครับ ผมไม่มีเงินรักษาเมียผมหรอกครับ
คุณครับ คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แต่เคสนี้เนี่ย ผมรับเป็นเจ้าของคนไข้เองครับ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับ
เออ แล้วคุณหมอจะมาช่วยผมทำไมล่ะครับ
เพราะว่า พี่เคยช่วยผมไงครับ พี่จำได้ไหมครับ เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย ผมเป็นเด็กที่เอาลูกอมเนี่ยเข้าไปขายในร้านอาหารของพี่ แล้วพี่นี่ก็เหมาหมดเลย แถมยังให้ข้าวผมกินด้วย
คุณคือเด็กคนนั้นเหรอครับ
ใช่ครับพี่ แล้วพี่จำได้ไหมครับ ที่ผมเคยบอกว่า ถ้าในอนาคตเนี่ย ผมมีโอกาสตอบแทน ผมจะตอบแทนครับ ซึ่งตอนนี้ ผมได้โอกาสนั้นแล้ว พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรครับพี่
เขาคือเด็กคนนั้นเหรอ พี่ พาฉันไปหาเขาหน่อยสิ ฉันอยากเจอเขา
อ้าว ฟื้นแล้วเหรอครับ
เออ ฉันต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่ช่วยฉัน ฉันขอโทษคุณหมอด้วยนะคะที่วันนั้นฉัน
อ๋อไม่เป็นไรครับ ผมไม่โกรธพี่เลยครับ ผมเข้าใจดีครับ จริงๆแล้วผมต้องขอบคุณพี่ด้วยนะครับ ที่วันนั้นเนี่ยพี่บอกให้ผมว่า ไปกินข้าวที่วัดนะครับ ผมก็ทำตามนะครับหลวงตาเนี่ยท่านเมตตานะครับ ให้ข้าวผมกินและยังส่งผมเรียนจบด้วย จนผมเนี่ยได้เป็นหมอนะครับ แต่พี่จำได้ไหมครับ ที่ผมเคยพูดว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ย ผมมีโอกาสทดแทนบุญคุณเนี่ย ผมจะทำ วันนี้ผมรักษาคำพูดแล้วนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับหมอ
ครับไม่เป็นไรครับ เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมรับผิดชอบให้
ค่ะ